สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิว
มาม่าเผ็ดเกาหลี
ความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้ วันนี้เราก็จะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลี
แล้วก็จะมีทั้งหมด6รส ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
โอเค ฝั่งน้องชมมีรสอะไรบ้างครับ
ของน้องชมก็จะมีรสมะเขือเทศค่ะ รสแกงกะหรี่ รสคาโบนาร่า
ส่วนของกุชินะครับก็จะมีอันดับแรก รส extreme ไก่เผ็ด
ว้าว
ต่อไปรสดั้งเดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายรสชีส
โอเค แล้ว เลือกกันยังว่าจะ กินรสอะไร ของโกชิรสชีส โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด จะอร่อยหรือไม่อร่อย เราไปดูกัน
ก็วันนี้ก็จะมาทำรสชีสก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงในหม้อ จากนั้นเราก็แกะมาม่านะครับ โอเคนะครับโอชิก็จะลองต้มรสชีสก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงในหม้อนะครับ แล้วก็ รอน้ำเดือดนะครับ ใส่ลงเลย
แล้วเราก็รอเส้นมันสุกนะคะ ให้เส้นมันนุ่มก่อนนะคะ
แล้วก็รอนะครับ
โอเคสุกแล้วนะคะ เลย โอ้เส้นมันก็จะเหนียวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะตักใส่จานนะคะเพราะแบบนี้มันคือมาม่าแห้งค่ะ
โอเคนะครับ เส้นของโกชิเป็นรส
ชีสครับ
เส้น ก็จะอ้วนกว่านะครับ ความเหนียวก็โอเคระดับหนึ่งแต่เส้นจะอ้วนกว่านะครับ ของน้องชมเป็นรส
ไก่เผ็ดธรรมดาค่ะรสดั้งเดิมนะคะ
เส้นก็จะเล็กกว่านะครับ
แล้วก็จะนุ่มกว่า
เรามาเปรียบเทียบกันเลย
ก็คล้ายๆเส้นหมี่ค่ะ
นี่เห็นความแตกต่างนะครับ โอเค ใส่เครื่องปรุงกันเลย
ใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ
เราจะมารีวิวทีละ2รสนะครับ ของน้องชมก็เป็นรสดั้งเดิม ของโอชิก็เป็นรสชีส จะใส่หมดห่อเลยไหม
ใส่หมดเลยครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอานะครับ
ลองลุ้นกันดูค่ะว่าจะเผ็ดไหม
มันต้องลองครับ
แล้วเราก็จะใส่ งาและสาหร่ายค่ะ ของน้องจะมีงาและสาหร่ายนะคะ
ของโอชิแถมมาก็จะมีผงชีสด้วยนะครับ
กับสาหร่าย
นี่ครับนี่คือผงชีส
นี่ของน้องชมน่ากินเลย รสดั้งเดิม เครื่องปรุงก็จะมี2ซองนะครับ แล้วก็มี สาหร่ายใช่ไหมเป็นสาหร่าย
ค่ะ สาหร่ายกับงา แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ
นี่นะครับของโอชิ
นะครับแล้วเราก็จะคลุกนะครับ
ที่เสร็จกันแล้วนะครับนี่ของโอชิ รส
ชีสครับนี่ครับ
จะเป็นห่อเหลืองนี่นะเส้นก็จะอ้วนๆหน่อยของน้องชมก็จะเป็นรส
รสไก่เผ็ดธรรมดาค่ะ
โอเคแล้วชิมแล้วก็บอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าของตัวเองรสชาติเป็นยังไง
สีของน้องชมก็จะฉูดฉาดเลยนะคะ
สีของโอชิก็จะคล้ายๆของน้องชมนะครับลองชิมกันเลย มันก็จะเผ็ดๆนะครับ
คำแรกก็กินน้ำแล้วนะครับ
รสชาติมันก็จะเผ็ดๆนะคะ
อันนี้คือเครื่องปรุงเต็มห่อนะครับในที่เขาแถมมาให้เราก็ใส่หมดห่อเลยนะครับ ไม่มีการกักนะครับ ไหวไหมครับโอ้
ไหวครับไหวครับมีนมครับไม่ต้องห่วง
เผ็ดอย่างเดียวเลยเหรอไม่ค่อยออกอะไรเลยเหรอ
ก็ตามชื่อนะครับไก่เผ็ดเกาหลี
ป๋าว่าไม่หมดแน่เลย ไหวไหม
ไหวครับ
โอ้ตอนนี้น้องชมนำแล้วครับน้องชมจะหมดแล้ว ไม่เงยหน้ากันเลย <laughs> ไหวไหมกูไหวไหม ไม่ไหวพอก่อนนะ ไม่พอก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็ชี้ หมดแล้วนะครับแต่ว่าน้ำหมดไป2 ขวดนมอีก2 ขวด สำหรับน้องชมความเผ็ดให้กี่กะโหลครับรสนี้
ให้7 เต็ม 10ค่ะ
สำหรับน้องชมให้7 เต็ม 10นะครับรสนี้ลองดูนะครับ ใครอยากกินก็ไปหาซื้อได้ แล้วมาลองดูนะครับ แต่เส้นรู้สึกว่าจะเล็กกว่า
แต่มันก็อร่อยนะ
โอเค ตอนนี้โกชิไม่ไหวแล้วครับ สบายปากลำบากก้นนะครับของโกชิรสนี้นะครับ รสชีส โกชิให้กี่กะโหลครับความเผ็ด
อันนี้ยังน้อยกว่าวาซาบิครับให้9ครับ
ให้9 เต็ม 10นะครับแสดงว่าน่าจะมีรสที่เผ็ดกว่านี้ ไหวไหมโกไหวไหม
ไหวครับ
Wow. ก็ยังชัวร์ยัง
ยังช่วยครับ
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน้องชมจะลองรส
คาโบนาร่าค่ะ
และของโกชิครับคลิปหน้าจะลอง
ก็จะลองรสมะเขือเทศครับ
แล้วก็น้องชมก็อาจจะลองกินรสชีสค่ะว่ามันจะเผ็ดถึงโกชิไหม
โอเค มีเทคนิคอะไรครับกินไม่เผ็ดครับ
คือน้องชมนะคะก็จะ กินไปเลยค่ะแล้วนั่งดูน้ำค่ะกินแล้วนั่งดูน้ำค่ะแล้วก็กินไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเส้นจะหมดแล้วค่อยกินน้ำทีเดียวค่ะ
โอเค คลิปนี้น้องชมก็ชนะไปนะครับ7-9ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับเราจะมากินโชว์ทุกรสเลย ฝากคลิปได้เลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามน้องชมและ
โกชิด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ ค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
ว่าเราไปดื่มน้ำเพิ่มดีกว่า
นี่นะครับ น้ำ2นม2
ก็มี
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ